สวัสดีค่ะ เรียนโรงเรียนใดน้อ
โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี
ค่าเรียนแพงบ่
บ่แพงจ้า
เท่าใดล่ะ
4,500 4,500 4,500
มีเบอร์โทรบ่
มีจ้า
เบอร์หยังล่ะ
0872213884
ได้ข่าวว่ามีอีกเบอร์หนึ่งบ่
มีจ้า
เบอร์หยังล่ะ
0986326387
โอเคเนาะลูกเนาะ มื้อนี้เด้อลูกเด้อ แม่จะให้อาการของ ถ้าลูกค้ามาถึงลูกค้าบอกว่า ฉันต้องการนวดแก้อาการของคอบ่าไหล่อย่างเดียว บ่ต้องการอย่างอื่น โอเคเนาะลูกเนาะ ตั้งสติเด้อลูกเด้อ อย่าเล่นกัน ถ้าเล่นปุ๊บ มันจะบ่ผ่านเนาะลูกเนาะ อ้าว อันที่หนึ่ง ยกมือใส่หน้าอกพูดว่า
ขออนุญาตสัมผัสร่างกาย
เทสน้ำหนักมือลงไปถึงหนึ่งของก้น อ่ะ กดลงแล้วก็นับดังๆ พร้อมกันลูก บริเวณตรงนี้ต้องให้ขึ้นหู นับดังๆ พร้อมกันลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่
ไป เลื่อนหัวเข่า อันต่อไปต้องให้เข้าสะบักหน้า อย่าก้มหน้าก้มตา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลาง
อันต่อไปต้องเข้าใต้ราวนม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง
อันต่อไปต้องเข้าหมอนรองกระดูกและระบบไต
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง
อันต่อไปต้องเข้ากระเพาะอาหาร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลาง
อันต่อไปต้องเข้าอุ้งเชิงกราน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่
ก้นก็คือกัน ต้องเข้าอุ้งเชิงกรานลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่
อันต่อไปต้องเข้าหัวเหน่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลาง
อันต่อไปต้องเข้าริ้วสุขุมังและสิคินี
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
นิ่งไว้ นิ่งไว้ พอถึงตรงนี้ปุ๊บเด้อลูกเด้อ ถ้าลูกค้าต้องการแค่คอบ่าไหล่ ลูกหยุดแค่ตรงนี้ มืออย่าเอาออก มือค้างอยู่ตรงนี้ เอาขาเข้าไปข้างในทั้งสองข้าง อย่าเอามือออก เอาขาเข้าไปเลย เอาตีนเข้าไป บ่แม่นเอาหัวเข่าเข้าลูก เอาตีนเข้า เอากลับคืนไปใหม่ กลับคืนไปใหม่ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เอาตีนเข้าไปลูก เอาตีนเข้าไปทั้งสองข้าง ตีนเขาจงโจะ โน บ่เอาหัวเข่าลง เอาตีนเข้าทั้งสองข้าง จงโจะไว้ จงโจะไว้ อย่าลอกกันลูก เรียนพร้อมกัน มือเฮาจะค้างอยู่หยัง มือจะค้างอยู่หนึ่ง แม่นบ่ เอาหัวเข่าเข้าไปใส่หนึ่งปั๊บ แล้วก็กดจากหนึ่งไปหาสี่ ถิ่มแอว กดลงไปแล้วก็นับ ตีนบ่ยก
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่งและหนึ่ง เท้าไม่ยก ไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลางและหนึ่ง เท้าไม่ยก
ไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่และหนึ่ง เท้าไม่ยก
แล้วก็ขึ้นไปสี่หลัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่และหนึ่ง เท้า สี่หลัง
ไป ขึ้นไปจนถึงหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
กลาง เท้าไม่ยก
เท้าไม่ยก
ไปจนถึงหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่งและหนึ่ง เท้าไม่ยก เลื่อนมือขึ้นไปใส่หนึ่ง นิ่งไว้ เอาหัวเข่าขึ้นไปใส่หนึ่ง หัวเข่าต้องชิดกันลูก หัวเข่าจะชิดกัน เอา โน้มแล้วก็ยกตีนมาเนี่ย ยกตีนขึ้น แล้วก็โน้ม นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่งและหนึ่ง เท้ายก
เท้ายก
เอาตีนตั้งลง แล้วก็เลื่อนมือไปใส่กลาง เลื่อนหัวเข่าขึ้นไปใส่กลาง หัวเข่าชิดกัน แล้วก็โน้มโต ตีนยกขึ้น ตีนยกขึ้นสูงๆ โน้มมาหลายๆ แล้วก็นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
กลางและกลาง เท้ายก เอาตีนตั้งลง เลื่อนมือมาใส่สี่ เลื่อนหัวเข่าขึ้นมาใส่สี่ หัวเข่าขึ้นมาใส่สี่เลย หัวเข่าชิดกัน ขึ้นมาใส่สี่ โน้มแล้วก็เท้ายก
หนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า
สี่และสี่ เท้ายก บัดนี้ พอเท้ายกเสร็จเรียบร้อย เอาขาออกข้างนอก ตั้งหนุมาน มืออย่าเอาออก มืออย่าเอาออก ตั้งหนุมานขึ้นปั๊บ ขอหนุมานข้างเดียวกันลูก มันจะเบิ่งง่าย ขอหนุมานข้างเดียวกัน มันจะเบิ่งง่าย เปิดผ้าลงไปถึงกลางของก้น เปิดผ้าลงไปถึงกลาง ไม่ลาก ยกผ้า ยกผ้าขึ้นไปถึงกลางของก้น อย่ารีบ ลงถึงกลางของก้น แล้วก็ตลบขึ้นมา ตลบขึ้นมาเป็นสามเทื่อ ดึงกางเกงลงให้ถึงกลางของก้น หยิบแอลกอฮอล์ขึ้นมา บ่รีบ หยิบแอลกอฮอล์ขึ้นมา เปิดฝา ปิดแอลกอฮอล์ ปิดแอลกอฮอล์ เอาแอลกอฮอล์ไปวางใส่ตรงหัวไหล่ มือจับลูกค้าให้ดี มือจับลูกค้าไว้ มือจับลูกค้าไว้ อย่าลอก จับหม่องที่ถนัด วางใส่หัวไหล่ สำลีวางใส่หัวไหล่ มือข้างหนึ่งจับ อ้าว หัวไหล่ถึงตานกเอี้ยง แล้วก็บ่าถึงก้น แล้วก็กระดูกไขสันหลังถึงก้นกบด้านใน กระดูกไขสันหลังอีกฝั่งหนึ่งถึงก้นกบด้านใน แล้วก็บ่าถึง ไป แล้วก็หัวไหล่ลง แล้วก็กดเข้าไปตามร่องก้น เข้าไปตามร่อง ตาม อย่าลอกลูก ให้นึกถึงเกลื้อน กลากเกลื้อน อย่าเล่น อย่าเล่น ถ้าเล่นแม่จะปิดทันที แล้วก็ว่านี่ อย่าเล่น แล้วก็วางลง เอาน้ำมันใส่มือ อย่ากดเบา อย่ากดเบาเด็ดขาด น้ำมันใส่มือ น้ำมันใส่มือ วางน้ำมันลงไป หมุน บิดหนึ่ง บิดสอง บิดสาม แขนบน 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 แล้วก็หลังมือ ยกหัวเข่าสองข้าง ยกหัวเข่าสองข้าง ยกหัวเข่ารูดสองข้าง ตั้งหัวเข่าลงอีก หยิบน้ำมันป้ายใส่มือ โยงมือ โยง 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 พอโยงเสร็จ อย่ารีบนะลูกนะ เอานิ้วโป้งหนีบ เอานิ้วโป้งหนีบ ฟังให้เข้าใจซะก่อนลูก เอานิ้วโป้งหนีบ นิ้วโป้งหนีบแบบนี้ มือแม่มันงามโพด แม่ก็เลยให้เบิ่งแหน่จักหน่อยหนึ่ง บัดนี้อนาคตข้างหน้ามือพวกลูกสิงามจั่งซี้ ฝ่ามือกดแนบใส่ให้ถึงกลางก้น นิ้วชี้จะอยู่ตรงกระดูกไขสันหลัง แขนตึง ก้นลอยขึ้นดีๆ ฝ่ามือจะบ่เปิดเด้อลูกเด้อ รูดขึ้นมา ขึ้นมา ช้าๆ บ่รีบ แขนตึงๆ คนสวยไกลไปนวดยากบ่ กดลงแขนตึงๆ รูดขึ้นมาจนถึงสี่ของท่อนบน ขึ้นมาจนถึงสี่ของท่อนบน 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 อ่ะ หยุด